คำเตือนข้างต้น รายการดูอนิเมะแล้วบอกต่อเป็นรายการรีวิวอนิเมะที่อาจจะมีการ spoil อนิเมะบางส่วนหรือการ spoil ฉากอนิเมะเรื่องนั้นหรือฉากอนิเมะตอนนั้นเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำกันว่าการที่จะมาฟังการรีวิวของผมนั้น แนะนำให้ดูมาก่อนแล้วค่อยมาฟังการรีวิวหรือการความเห็นของผมในการเชิงรีวิวอนิเมะแต่เรื่องครับผมแนะนำก่อนนะว่าก่อนที่จะดูของผมให้ดูก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ผมเช่นเดิมครับผมกับซีกายครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อ episode ที่ 75 ครับผมวันนี้กับการรีวิวอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสไลม์แล้วภาค 2 part ที่ 1 ครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ช่วงเงินหนังผมในช่วง season winter 2021 เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอนิเมะที่คอนเซปต์ดีแล้วก็น่าสนใจมากมายนะครับผมขออภัยยกของกันนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือเมะแนวต่างโลกที่เป็นภาคต่ออีกเรื่องหนึ่งใน season winter ก็จะภาคต่อใน season นั้นก็จะมีหลายเรื่องเช่น Promise หรือ Dr. Stone แล้วก็ World Trigger แล้วก็ตัวของอเมส Log Horizon นะครับผมก็ใน season นั้นก็มีประมาณ 5-6 เรื่องที่เป็นภาคต่อนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือสลามภาค2 part ที่1ครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าการแบ่งของในเรื่องสลามเนี่ยจะแบ่งด้วยกันอยู่ part แรกกับ part 2เหมือนกรณีเดียวกับ Re:Zero คือฉาย season winter แล้วแบ่งช่วงไปฉายทีก็คือ summer แต่ว่าในช่วง season spring จะเป็น side story ของแบบว่าจะเป็นแบบแนวสลามที่เป็นเรื่องเรื่อยเปื่อยใช่ไหมมันก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันก็อาจจะเป็นในกรณีเดียวกันว่าแบ่งช่วง season ก็จะเหมือนกรณีกับ Re:Zero แล้วครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้จบแบบค้างคาอะไรก็ต้องรออีก3 เดือนซึ่งแบบ oh my god นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะ ก่อนที่เราเข้าสู่ช่วงความคาดหวังอะไรต่างผมจะบอกว่าอย่างแรกนะผมคลิปนี้ผมถ่ายนอกสถานที่เพราะฉะนั้นจะมีเสียงรบกวนเช่นแบบเสียงเด็กเล่นกันหรืออะไรต่างหรือแบบเสียงรถผ่านไปก็ขออภัยผมจะพยายาม พูดแทรกเสียงแบบนั้นให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมอย่างที่สองนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมทำ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะของสลามไปแล้วก็ซึ่งสามารถไปดูได้ผมจะปักหมุดไว้ข้างบนนะผมไปดูก่อนแล้วก็ค่อยไปดูการรีวิวของผมมันได้นะครับผมว่ารายการนั้นเป็นรายการที่เราพูดถึงช่วง3ตอนแรกว่าควรจะ drop ไหมหรือไม่ควรก็แล้วแต่คุณนะครับผม มาเรื่องการคาดหวังนะอันนี้ต้องบอกตรงเลยว่าผมคาดหวังจากภาคที่แล้วเพราะว่าภาคที่แล้วอ่ะในความคิดของผมอะภาคที่แล้วเป็นภาคที่มันมีแค่เกริ่นตัวละครและมีการแบบเพิ่มการพัฒนาการนิดหน่อยแล้วมีการเพิ่มสร้างอาณาจักรนิดหน่อยที่มันแบบไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็แบบมันก็เป็นแนวต่างโลกที่ธรรมดาไปนะผมธรรมดาไปหน่อยผมเรื่องนั้นผมให้คะแนนน้อยด้วยนะครับผมไม่น้อยถึงขั้นแบบเกินต่ำกว่า5นะผมอันนี้ต้องยอมรับเลยไม่ได้ต่ำกว่า5เลยนะคือก็ถามว่ามันเป็นอนิเมะที่ผมแบบแนวต่างโลกที่มันแบบโอเคไหมมันโอเคนะมันไม่มีแบบว่าอย่างเช่นแบบมันไม่มีเรื่องที่มันแบบมั่วๆซั่วๆอะไรขนาดนั้นแต่แบบบอกว่ามันเป็นอนิเมะที่แนวต่างโลกที่มันดูโอเคแต่มันน่าเบื่อไปหน่อยในความคิดผมมันโอเคนะไอ้ตัวยอมรับมันโอเคแต่มันน่าเบื่อไปหน่อยในความคิดผมมันนอกจากว่าในภาคที่แล้วมันแค่ไม่มีอะไรแค่นั้นนะมันไม่มีอะไรเลยมีแค่แบบซีนแค่นั้นแล้วก็ฉากต่อสู้ก็ไม่ค่อยดีด้วยในความคิดผมนะ โอเคครับผมก็เรื่องของความคาดหวังผมก็เอาง่ายอ่ะผมคาดหวังมากกว่าภาคแรกอยู่แล้วขอให้มันดีมากกว่านี้นะครับผมอ่ะ มาเรามาพูดกันหน่อยนะผมเรื่องของความรู้สึกหลังจากรับชมนะ มันโอเคขึ้นอันนี้ต้องยอมรับว่ามันโอเคขึ้นจากภาคแรกค่อนข้างที่จะนิดหน่อย นิดหน่อยของผมก็คือมันดีขึ้นมันโอเคมากขึ้นเนื้อเรื่องเดินมากขึ้นสนุกมากขึ้นการดำเนินเรื่องยังโอเคมากขึ้นแต่จุดเสียมันอ่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าความน่าเบื่อมันยังมีอยู่บ้างแต่ไม่เท่าภาคแรกภาคแรกแม่งแบบโอ้โหจะหลับไม่ได้เลยเอาตรงอ่ะแต่ภาคเนี้ย ความน่าเบื่อมันน้อยลงเพราะว่ามันมีซีนแล้วอารมณ์ที่มันแบบทำได้โอเคมากขึ้นในภาค2นี้ภาค2 part 1นะไม่รู้ภาค2 part 2จะเป็นไงแต่ต้องยอมรับเลยว่าจุดเสียอีกอย่างหนึ่งที่แม่งใหญ่มากในภาคนี้คือเนื้อหาถูกตัดไปเยอะ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ดูฐานแฟนคลับของตัวของสลามที่ผมไป search ดูความเห็นอะไรต่างๆอ่ะ คนยอมรับเลยว่าเนื้อเรื่องสลามภาคนี้โดนตัดไปเยอะมีใจความสำคัญเรื่องของอะไรบางอย่างเช่นอาณาจักรหรือตัวของคนว่าเฮ้ยที่มาที่ไปของคนนี้เป็นไงที่มาที่ไปของคนนี้เป็นไงมันมีบางส่วนหรือบางฉากที่มันแบบคำพูดบางส่วนที่มันสำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างถูกตัดไป ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องมองยอมรับตรงๆเลยนะว่า ผมก็ดูบางฉากไม่รู้เรื่อง อันนี้ตรงๆผมก็ดูบางฉากไม่รู้เรื่องว่าเฮ้ยทำไมคนมีความคิดนี้ทำไมต้องการอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาวะคืออันนี้ต้องเข้าใจว่าเนื้อเรื่องโคเซโควาที่มาที่ไปของมันอะมันทำได้โอเคแต่แบบว่า เนื้อหาของมันอะข้อมูลที่มันมาใส่เราอะ มันดูโดนตัดไปหน่อยวะมันแบบมันเหมือนแบบคำพูดนี้แทรกมาแล้วอยู่ดีมีคำพูดนี้มาคือแบบ ยังไงต่อนะ <laughs> คือเอาตรงเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงแต่ต้องยอมรับเลยนะว่าภาคเนี้ยมันโอเคขึ้นกว่าภาคแรกแต่เสียดายอย่างเดียวคือตัดเนื้อหาไปหน่อยแล้วก็ความน่าเบื่อยังมีอยู่บ้าง แต่ก็จะยอมรับเลยว่ามันดีขึ้นจากภาคแรกนิดหน่อยจริงนะฉะนั้นคะแนนผมมันจะไม่ต่างอะไรกับภาคแรกถ้าใครแบบยังไม่ดูรีวิวผมก็ไปดูกันก่อนนะภาคแรกเดี๋ยวผมก็ปักหมุดไว้อีกอันนึงกัน <laughs> นะครับผมอันนี้ผมก็ต้องปักหมุดด้วยนะก็2คลิปเลยนะครับผม โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของการรีวิวครับผม โอเคครับผมเข้าสู่ด้านแรกของการรีวิวครับผมด้านแรกที่เราจะมารีวิวนั่นคือด้านของ story ครับผม story นะผมให้ผมเทียบกันในภาคแรกก็คือเอามาพูดในภาคแรกคือมีหนุ่มคนนึงนะผมหนุ่มคนนึงเนี่ยหนุ่มคนนึงได้ถูกตายไปในต่างโลกซึ่ง concept แนวต่างโลกคือพระเอกเราต้องตายก่อนนะครับผมซึ่งถูกแทงตายแล้วจากนั้นก็เกิดใหม่เป็นต่างโลกโดยเกิดใหม่เป็นสลามที่ชื่อว่าลิมเมลูเทมเพสนะผมก็มีเรื่องราวตั้งแต่ภาคแรกที่ผมไม่ spoil ก็ไปดูกันนะผมมีเรื่องราวผ่านไปผ่านมามีการสร้างอาณาจักรมีการแบบเจอศัตรูใหม่มีการเจออะไรต่างๆใหม่ๆมีเจอเหตุการณ์อะไรใหม่ๆก็ตามซึ่งสุดท้ายก็มาจบโดยรวมกับภาค2ซึ่งภาค2 part 1นี้ก็แบ่งช่วงกันภาคแรกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของอะไรกันการเป็นเจ้ามารของตัวลิมเมลูเทมเพสอะไรๆๆและสุดท้ายก็เป็นบทสรุปในตอนจบที่แม่งโคตรค้างคา <laughs> โอ้ยมึงจะทำอย่างนี้ทำไม คือแม่งจบไม่ได้จบแบบ play safe แล้วแม่งจบแบบสุดขีดอะคือแบบจบแบบโอ้โหไม่ได้จบแบบ play safe นะแม่งจบแบบค้างคาอะไรบ้างค้างคาแบบ เอ้ยมาแล้วเว้ยไอ้โอ้โหแม่งปลาหมอนอะคือแบบผมรู้สึกโอเคกับมันในเรื่องอย่างเงี้ยคือมันค้างคาแต่แบบว่าโอ้โหมัน กูต้องรอดู part 2อีก3 เดือนเลยนะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าความค้างคาของมันอะสู้แบบว่า ไอ Re:Zero อะสู้ไม่ได้นะไอ Re:Zero part แรก part 2อันนี้ผมดูไปอะ ไอ้เหี้ยมันยังสู้ไม่ได้เพราะภาคแรกมันค้างคามันเคลียร์ไงมันเคลียร์นิดหน่อยแต่ภาคนี้มันค้างคาชิบหายเลยและค้างคาทีกูต้องไปรออีกทีคือ summer แล้วมันตั้งอีก3 เดือนอะ คือไม่ต้องรู้สึกยังไงวะโอ้โหแล้วเขียนเรื่องมาได้แบบ มันค้างคามากเอาตรงอะแต่มา12ตอนนะมาพูดถึง12ตอนก่อนนะ12ตอนที่ริมารุหรือสลามเนี่ยทำมาเนี่ย มันโอเคนะโอเคขึ้นจากภาคแรกเยอะเลยอย่างเช่นเรื่องของการดำเนินเรื่องหรือแบบเรื่องของเหตุการณ์ที่มันทำให้ตัวเกิดใหม่นั้นดีเป็นสลามไปแล้วเนี่ยดูไม่น่าเบื่อมากขึ้น ดูไม่น่าเบื่อเลยอะคือน่าเบื่อมันยังมีความน่าเบื่อบ้างเช่นบางตอนที่แม่งแบบ real life slow life ในเรื่องน้อยๆบ้างหรือแบบว่าแม่งค่อยๆเดินจนแบบว่าแม่งเดินช้าๆอะไรเงี้ยแต่อันตรงนั้นมันมีข้อเสียอย่างนึงก็คือ บางตอนที่เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องเริ่มแล้วเว้ยมันกลายเป็นแบบว่ามันก็ตัดจบละจบละจบมีอะไรค้างคาซึ่งเรารู้สึกแบบว่า เออยืดก็ได้แต่แบบมันไม่ต้องยืดจำเป็นที่จะต้องยืดขนาดนี้ก็ได้นะครับผมทั้งถามว่ามีน่าเบื่อไหมช่วงน่าเบื่อที่ผมก็คือช่วงที่มันยืดนี่แหละใช่ครับผมเข้าใจด้วยนะ ส่วนถามว่าที่ผมพูดไว้ก็คือความที่มันแบบมันเป็นข้อเสียใหญ่ของมันอะมันคืออะไรรู้ไหมก็คือเนื้อเรื่องที่มันตัดไปอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเนื้อเรื่องที่ตัดไปอะมันจะมีบางส่วนที่มันสำคัญนะที่ผมไปดูอ่าน community ของสลามาคือมันมีบางตอนที่สำคัญเช่นแบบให้ผมพูดกันนะเพราะว่ายังไงรีวิวนี้ผมก็เชิง spoil อยู่แล้วนะผมเชิง spoil นิดหน่อยอยู่แล้วมีความพูดถึง spoil นิดหน่อยคือมันจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ตัวของริมารุไปเจอตัวละครคนหนึ่งที่เป็นนักบาสแล้วสู้กันอ่ะคือมันก็บอกเหตุผลว่าแกมาฆ่าอาจารย์ของฉันอาจารย์ที่น่าไว้ใจที่สุดแล้วอาจารย์ก็โป้โป้โป้แล้วก็มีไอ้เรื่องราวที่แบบว่าอาณาจักรไอ้ลาฟาดใช่ไหมอาณาจักรลาฟาดที่มาตีของสลามตีของสลามเพื่อมีเหตุผลว่าเฮ้ยไอ้ตัวเนี้ย ไออาณาจักรเนี้ยมันแย่งการค้าเราจะมาปราบมันซึ่งเหตุผลจริงๆของมันคืออะไรกันแน่มีเรื่องของความลึกลับของเรื่องของไอศาสนจักรคริสตจักรคริสตชนอัศวินอะไรต่างที่มันแบบมีค่อยๆเผยไปค่อยๆเผยมา แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่มันถูกตัดไปเช่นเรื่องราวของแบบว่า มันตัดและเชิงยืดด้วยคือเรื่องราวของการเป็นจอมมาร เรื่องราวของการเป็นจอมมารเรื่องราวของไอตัวเอลฟ์เรื่องราวของเจ้าหญิงเรื่องราวของอะไรต่างที่มันโผล่เข้ามาใน12ตอน ซึ่งถามว่ามันพยายามเร่งรัดหรือยืดบ้างบางทีมันโอเคไหม มันโอเคที่ว่ามันทำให้เนื้อเรื่องมันไม่มีความน่าเบื่อมากขึ้นก็จริง แต่ต้องยอมรับว่าเนื้อเรื่อง มันดีกว่าภาคแรกนิดหน่อย แต่ว่ามันก็มีส่วนที่มันแย่ที่ผมพูดไว้ก็คือ บางตอนผมดูไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาบางตอนผมดูไม่รู้เรื่องคือแบบ ต้องให้คนผมต้องไปอ่านคนที่เป็น community มาสรุปให้ฟังอะ แล้วไม่ได้ดู spoil นะ คืออ่าน community ที่เขาอ่านมาเว้ยไอ้ช่วงนี้เป็นไงช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นคือแบบอ่านให้ฟังเลยคือแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคือแบบ มันต้องอย่างนี้จริง เพราะว่าบางตอนผมดูไม่เข้าใจ ผมเลยต้องไปถาม community แต่พี่ตอนนึงแบบเฮ้ยจอมมารทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ทำไมเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ คือมันก็มีอะไรเพิ่มมา มันมีส่วนที่เรายังไม่เข้าใจ เช่นว่าไอตัวของไอคนพวกนั้นอะ ไอคนที่พูดว่าอยู่ในคนญี่ปุ่นอะ เราก็ยังไม่รู้ว่าไอคนที่อยู่ญี่ปุ่นนั้นอะมันโผล่มาได้ไง มันโดนอัญเชิญมาจากอะไร หรือว่ามันตายในโลกจริงไหม เราก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่รู้ สุดท้ายมันก็มาโดนฆ่าตาย ทั้งที่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปจริงๆอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นแน่ทำไมถูกอัญเชิญมาทำไมถึงเป็นอย่างนี้มาทำไมถึงสร้างอันนี้มาทำไมถึงมาทำลายเรา เรายังไม่รู้จนสุดท้ายผมต้องไปดู community แล้วผมก็โดน spoil แบบว่า community เขาก็พูดถึงเนื้อหาใน part ต่อไป ว่า part ต่อไปไอ้ part ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมก็พอเข้าใจได้ เพราะว่ามันเขาอะที่ผู้สร้างอะเขาจะพยายามเร่งเนื้อเรื่องให้มันเดินไปในช่วงที่มันจุด peak ๆในช่วง part 2 part แรกมันพอ part แรกก็ peak แล้วนะ part 2มันจะมีเรื่อง peak เรื่องคือเรื่องของไอ้จอมมารที่มันแบบเป็นศัตรูคู่ปรับของริมารุอะแล้วก็ไอ้จอมมารที่เป็นเพื่อนสนิทอะไอ้อันนั้นส่วนนั้นด้วยนะครับผม มันก็โอเคมันก็พยายามเร่งได้แต่ว่า ผมไม่เข้าใจบางตอนจริงๆ อันนี้ความคิดของผมมันไม่เข้าใจบางตอนจริงๆ คือบางตอนอ่ะ มันทำไม่ดีได้แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันค่อยๆตัด ไปเนื้อหาบางส่วนจนทำให้ผมรู้สึกว่าบางตอนจริงนะบางตอนมันดูไม่รู้เรื่องจนสุดท้ายแบบ มันเนื้อเรื่องมันยังไปได้ไม่สุดเท่าที่ควร แต่ว่ามันดีต่อภาคแรกเยอะภาคแรกมันเลื่อยเปื่อยจนแบบน่าเบื่อสัตว์นะผมมันดีกว่าภาคแรกเยอะแต่ว่าผมมองว่า5 part 2อ่ะทำดีกว่านี้เยอะมันจะโอเคมากนะครับผม จุดที่ดีอย่างหนึ่งคือเนื้อเรื่องที่มันเดินที่มันมีซีนที่มันตื่นเต้น และซีนที่มันค้างคาซีนที่มันเนื้อเรื่องที่มันตื่นเต้นจนทำให้รู้สึกแบบว่าเราดูแล้วไม่ง่วงกว่าภาคแรกอะไม่ง่วงเลยนะเพราะว่าภาคแรกผมดูแล้วง่วงมากคือไอ้ช่วงที่ตัวของริมารุมันไปเจอเหตุไอ้เมืองของริมารุไปเจอเหตุการณ์อะไรแบบนั้นคือแบบ ซีนเนี่ยมันควรจะทำอย่างนี้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วซีนไม่ใช่แบบซีนมันแบบว่ามันดูแบบแล้วซีนอย่างนี้อ่ะแต่ว่าเป็นซีนในภาคแรกที่มันควรทำคือซีนที่ทำยังไงให้ได้เรารู้สึกแบบว่าดูแล้วเราไม่ง่วงนะดูแล้วเราจะรู้สึกแบบว่าเราอยากจะดูริมารุเทมเพสต่อ อยากจะดูตัวของการเดินทางของริมารุตัวของสลามตัวเนี้ยต่อ ไม่ใช่พอเดินทางภาคแรกมันการปูตัวละครแล้วทำให้เรารู้สึกน่าเบื่อ พอภาค2มันมีจุดที่ทำให้รู้สึกแบบว่ามีซีนที่มันรู้สึกว่าทำให้เราดูไม่น่าเบื่อขึ้น มันทำให้เราดูเรื่องเนี้ยด้าน story มันมาดูสนุกมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันมาเสียตอนที่ว่ามันตัดเนื้อหาบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจจนผมต้องไปพึ่ง community ของสลามเนี่ยแหละนะครับผม โอเคเขาให้สรุปด้านของ story ง่าย มันเดี่ยวภาคแรกเรื่องของซีนอะไรต่างเรื่องของความสนุกหรือเรื่องของความแบบว่าเนื้อเรื่องที่มันเดินที่มันในทางที่ดีมากขึ้น แต่จุดเสียไม่อย่างเดียวคือยังมีความน่าเบื่อบ้าง และก็เนื้อเรื่องอาจจะมันจะดูยืดไปบ้างในบางตอนนี้จะย้อนเลยว่าไอ้จุดเสียของมันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความที่เนื้อเรื่องมันเดินไปอย่างนั้น มันทำให้เนื้อเรื่องบางส่วนตัดไปตัดมา จนทำให้ผมรู้สึกไม่เข้าใจในบางช่วงนะครับผม แต่ต้องยอมเลยว่ามันโอเคกว่าภาคแรกอยู่เยอะนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ character เรื่องนี้ครับ ก็ character เรื่องนี้ให้ผมพูดทั้งหมดนี่ ที่ผมจดมานี่มันก็เยอะนะ เป็นซีรีส์ยาวนะผมก็แนวต่างโลกเขานะ ก็ให้ผมพูดนะ ก็พูดในตัวหลักก่อนนะผม ริมารุเทมเพสครับผมนักปราชญ์นะผม แล้วก็มีตัวของเบนิมารุชิอองชูน่าโซอิอาคุโรโคโรบิโกโบตะ หัวหน้ากอบลินรันกะกาบิลุโกโดเวสตา โคอี้เทนนี่นะครับผม แล้วก็จะมีตัวของอาณาจักรอย่างเช่นตัวของ ไคจินนะครับผม มีตัวของมิลินนะมิลินนาวาเป็นจอมมารแล้วก็มีตัวของเคมแมน นะผม และตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่เช่นตัวของอันบิสโซเฟียกูเชียมิลันนะผมฮินาตะดีอาโบ แล้วก็ลาฟาเอลครับผม อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันนะ ตัวละครที่โผล่มาใหม่อ่ะ มันเป็นตัวละครที่มันปูทางไปช่วงภาค2เช่นตัวของดีอาโบที่มันโผล่มาแบบ look เท่ๆ ถ้าใครดูสลับภาคแรกมันจะมีช่วงที่ดีอาโบโผล่มาก็รู้ที่มาที่ไปอยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็นกันนะ โอเค character ในภาคเนี้ยต้องยอมรับเลยว่ามันดีกว่าภาคแรกที่ว่ามันภาคแรกมันปูมาแล้วทำให้ภาค2อ่ะเราไม่ต้องปูอะไรตัวของตัวละครเนี่ยมากขึ้นใช่ไหมเราไม่ต้องปูอะไรมากขึ้น มันทำให้เราดูเรื่องนี้แล้ว เราจะโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างเช่นเหตุการณ์สำคัญอะไรต่างมันจะโฟกัสว่าตัวละครนี้มีความสำคัญที่มันมีมากขึ้น มีบทเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ตัวละครใหม่เช่นแบบกลุ่มอัศวินไอ้กลุ่มอัศวินที่มันเคยโผล่ภาคแรกแล้ว แล้วก็มีตัวของมิลันที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องหรือตัวที่มันโผล่มาเช่นตัวของฮินาตะเป็นมีตัวละครที่มันสู้กับตัวเรียนมารู้ว่าจริงๆแล้วตัวของฮินาตะเนี่ยมันทำไมต้องมาทำงี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมแบบว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำงี้ แต่ผมก็รู้เหตุผลว่าตัวฮินาตะมันแค่มีฮินาตะมันแค่มันอยากมาล้างแค้นให้อาจารย์ของมันล้างแค้นให้อาจารย์ซึ่งรู้ว่าอาจารย์ที่ฮินาตะเคารพนับถือหรือเป็นรุ่นพี่ที่เคารพนับถือแล้วคือใครเราก็รู้กันแต่ไม่ spoil นะผมเหตุผลที่ไม่ฆ่าอาจารย์ ผมมองว่ามันควรจะมีเหตุผลที่มันมากกว่านี้ ผมไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไรแน่โดนควบคุมอยู่เลยก็แน่เพราะว่าในภาคนี้มันมีเรื่องของควบคุมโดยไอตัวของจอมมารคาออสไอเคออสอะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกผมจำไม่ผิดนะไอจอมมารนั้นมันก็เป็นจอมมารที่เป็นศัตรูร้ายกาจที่แม่งโผล่มาภาคแรกอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไงกันส่วนดีอาโบตอนนี้เราก็เห็นแค่ เดียโบนะพูดถึงตัวละครใหม่นะเดียโบที่เป็นจอมมารหรือเป็นลูกน้องคนใหม่ของริมูรุเทมเพสอะเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวของเดียโบจริงๆแล้วมีพลังที่มันไร้กาจขนาดไหนก็ได้เพราะตอนเนี้ยเดียโบที่มันเผยมามันแค่พลังแค่นิดหน่อยเท่านั้น เพื่อมันเดียโบมันแค่ปูทางไปภาคสองที่ต้องไปเจอกับตัวของไอ้จอมมารนั้นจอมมารนี่น่ารักขี้โขขี้โขกินน้ำผึ้งอะนั่นแหละที่เราเห็นน่ารักภาคแรกมันมาเป็นโหดภาคสองซึ่งเราก็รู้เหตุผลกัน ส่วนไอ้ตัวละครหนึ่งก็ลาฟาเอลซึ่งลาฟาเอลเป็นใครนั้น ไปดูเองไม่บอกลาฟาเอลเนี่ยแต่ลาฟาเอลบอกเลยลาฟาเอลไม่กลัวตีนนะผมลาฟาเอลไม่กวนส้นตีนเป็นแบบเป็นคู่ตีกันระหว่างริมูรุเทเพต่อแล้วผมเอาพูดไปแล้วถุยเอ้ย พูดไปแล้วไม่เป็นไรครับผมก็คือลาฟาเอลเป็นริมูรุเทเพครับง่ายๆครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือ นางเอกนะครับผมก็น่าจะเป็นนางเอกภาคใหม่นะ <laughs> น่าจะเป็นนางเอกภาคใหม่เพราะว่าตัวของ community สลามนี่อวยลาฟาเอลเยอะมากเลยนะ <laughs> อันนี้ยอมรับมาตรงนะผมส่วนตัวละครเช่นตัวขององครักษ์ไม่รู้มีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นในเรื่องของการมีในเรื่องบทบาทสำคัญที่มีเรื่องไอแบบนั้นอะไม่พูดกันนะผมมีเรื่องอะไรแบบนั้นที่ทำให้ตัวของตัวละครเนี่ย มีจุดที่มันมีเสน่ห์และมีจุดที่มันน่าสนใจมากขึ้น ในความคิดของผมนะน่าสนใจมากขึ้นในความคิดในผมก็คือแบบว่าตัวละครนี้ก็มีการแสดง skill มากขึ้นตัวละครนี้เช่นเบนนี่มารุเอยก็แสดงมาคิวมากขึ้นชิออนก็ ตัดไปก่อนนะผมตัวของชูน่าก็มีการแบบไม่อาจจะมีบทน้อยแต่ว่ามีการแสดงอะไรมากขึ้นตัวของโชอี้ก็มีการแสดงมากขึ้นฮาคุโระอย่างเงี้ยฮาคุโระก็มีตัวของไอการแสดงพลังที่มันโชว์ skill ได้เท่มากขึ้นโกบุตะอย่างนี้หรือตัวของรันกะอะไรเนี้ยก็มีการแบบเผย skill ตัวเองมากขึ้นจนทำให้ตัวละครภาคเนี้ยมันดูดีมากขึ้นจากภาคแรกอย่างเห็นได้ชัดถึงแม้ตัวละครมันอาจจะเยอะมากก็ตามจนเกลี่ยบทได้ไม่เยอะเท่าที่ควรแต่ต้องยอมรับเลยว่าตัวละครภาคนี้มีสีสันและก็มีบทบาทมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ต้องยอมรับว่ามีบทบาทมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและชัดเจนมากขึ้นนะครับผมอันนี้ต้องยอมรับตรงว่ามัน ต้องเรียกได้เลยว่ามันโอเคมากขึ้นนะครับผมแต่สิ่งที่ผมรู้สึกแบบว่า มันค่อนข้างที่จะเสียดายไปหน่อยเรื่องที่ว่า ไอการโชว์ skill ของไอตัวของแบบว่าตัวละครที่เป็นองครักษ์ของตัวริมารุอะผมมองว่า บางอย่างอะมันดูแบบง่ายไปหน่อย <laughs> อันนี้ความคิดตรง character บางอย่างเป็น character ที่มันรู้สึกแบบว่ามันก็ดูง่ายไปหน่อยแล้วก็ไม่มีเหตุผลในบางช่วงเช่นแบบไอตัวละครใหม่ๆที่โผล่มาเยอะแยะไอในอาณาจักรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะมาตีเพื่อแค่ขวางการค้าแค่นั้นเหรอ มันควรจะมีเหตุผลอะไรมากกว่านี้ มาตีแค่ว่าขวางการค้ามันดูปัญญาอ่อนมาตีว่ากูอยากให้อาณาจักรนี้มันล่มสลายแค่นั้นคือแบบโอ้โหมันแบบตัวร้ายที่มันแบบตัวร้ายมันจ๋ามากและไอตัวละครญี่ปุ่นไอตัวละครญี่ปุ่นโผล่มา3ตัวเป็นตัวละครที่มันน่ารำคาญ แต่ต้องยอมรับว่าแม่งตายแม่งก็สมควรนะคือแบบเป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากโผล่มาไม่มีเหตุผลแค่บอกว่ากูรำคาญเมืองนี้เมืองนี้มันดีกว่าแค่นั้นแล้วก็สร้างบทออกมาให้มันดูมีสร้างตัวละครมาตัวละครให้มันดู edgy แต่ไอ้กลุ่ม3คนนั้นที่สร้างมา edgy ก็สร้างมาแบบว่าเหตุผลว่ากูอยากฆ่าพวกมึงพวกมึงมันตัวสกปรกแค่นั้น อะไร เพื่อ และอาณาจักรราฟาเอลอะอาณาจักรราฟานั้นอะคือผมว่าราฟาใช่ไหมผมอาณาจักรไอ้นั้นอาณาจักรที่3ตัวอยู่อะ คือ มันไม่โอเคอะมันก็มีจะเริ่มมีการปรับปรุงใหม่ในช่วงภาค2อันนี้ต้องยอมรับภาค2ภาค2นะแต่ก็ผมก็ไม่พอใจดีในช่วงไอตัวละครใหม่ๆที่มันโผล่มาคือมันแบบมันไม่มีผลแล้วมันเป็นตัวละครที่มันดู edgy แล้วมันดู cringe มากไปหน่อยมันดูแบบปัญญาอ่อนมากไปหน่อยเรียกง่ายๆมันดูปัญญาอ่อนเลยอะคือแบบเฮ้ยมีแค่นี้จริงเหรอมึงเอาแค่นี้จบมึงเกลี่ยมาแค่นี้จริงเหรอเนื้อเรื่องผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่มาที่ไปพวกเนี้ยไอ้อาณาจักรเนี้ยมีเหตุผลอะไรเหตุผลอะไรมีแค่ว่าเหตุผลแค่ว่าไอ้มันขัดขวางอาณาจักรให้เราให้ดูเรื่องเรืองน้อยลงคือแบบอย่างนั้นแค่นั้นจริงเหรอ มันเสียดายจริงตรง character ที่มันแบบมันเกลี่ยมาดีมันสร้างสีสันมาแล้วแต่ตัวใหม่มันดูแบบมันกลายเป็นตัวละครที่มันดูปัญญาอ่อนแล้วก็โดนฆ่าตายทิ้งโดยที่ว่าเนื้อเรื่องผมยังไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปของอาณาจักรนี้หรือแบบอาณาจักรนี้มันเป็นยังไงหรือไอ้พวกเนี้ยมันเกิดมาได้ไงมันโดนอัญเชิญมาหรือว่ายังไงหรือมันตายในต่างโลกเหมือนตัวกรณีของริมารุเทมเพสหรือตัวของ ไอแฟนของริมารุไอ้ภาคแรกอะนั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือจะให้สรุปด้านของ character ง่ายๆอะไอตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยเกียร์บทมาดีแต่ว่าไอตัวละครใหม่ๆผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ปัญญาอ่อนและมันดู edgy ไปหน่อยในความคิดผมอยู่ดีก็มีการฆ่ากันอยู่ดีก็ อ้างเหตุผลปัญญาอ่อนร้อยแปดพันเก้าอยู่ดีก็ไม่แบบว่ามาตีกับริมารุเทมเพสโดยที่ว่ามึงก็โง่ที่มึงจะมาตีทำไมในเมื่อมึงก็รู้อยู่ว่าริมารุเทมเพสแม่งแข็งแกร่งขนาดไหน สุดท้ายก็ตายอย่างสูญเปล่าแล้วก็มาโดนบูชายัญจนให้ตัวริมารุเทมเพสไปจอมมารจบนะผมแค่ง่ายตัวละครที่ผมแบบว่าตัวละครที่มันอยู่ในภาคแรกอยู่แล้วเป็นตัวละครดีตัวละครเดียโบก็ยังไม่เผยอะไรมากตัวละครของมิลันก็กลายเป็นตัวละครอิสระที่มันอาจจะมีบทบาทเพิ่มในอนาคตส่วนตัวละครฮินาตะอันนี้เรายัง มันมีบทแค่มาสู้กับสลามแค่นั้นซึ่งมันมีบทกับสู้กับริมารุเท่านั้นซึ่งเรายังไม่รู้ว่าไอ้บทของตัวของฮินาตะเนี่ยจะมีความสำคัญขึ้นในอนาคตแต่ต้องยอมรับว่า มาโชว์แค่นี้เราก็รู้แล้วว่านางไม่แข็งแกร่งจริงๆส่วนราฟาเอลเนี่ย จะเป็นตัวละครที่สร้างสีสันใน part 2 part 2เป็นยังไงเราก็ต้องมาดูกันแต่อยากเห็นราฟาเอลโชว์ skill มากกว่านี้เพราะว่าโชว์ skill ใน part นี้มันก็ดูโหดแล้วผมอยากให้มันตัวของราฟาเอลมันดูโหดกว่านี้ส่วนตัวละครใหม่ๆเช่นโผล่มาเช่นไออาณาจักรนั้นหรือตัวของไอ้3ตัวนั้นก็ตามก็ตายไปเถอะช่างแม่งครับผมไม่สำคัญแล้วนะครับผมตัวละครอื่นก็โอเคนะครับผมตามนั้นนะโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของแอนิเมชันเรื่องนี้ครับผมสตูดิโอที่ทำแอนิเมชันคือ8บิตครับผมที่ทำ Gear CR นะ Gear CR ซีรีส์ชื่อดังแล้วก็ Night and Magic แล้วก็เรื่องอะไรดีวะที่8บิตทำอ๋อไอโกบูไอนั่นเรื่องอะไรวะ ไอโกบูคันอะไอเรื่องแนวไอดอลอะใช่ไหม8บิตทำไหมใช่ไหมเรื่องเนี้ยไอ8บิตทำอะไอโกบูคันอะไอเรื่องนั้นนะ8บิตทำมั้งเขาจำไม่ผิดนะไอเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะผมสลามภาค2 part 1นี้ งานแอนิเมชันโอเคขึ้นไหม มันดีกว่าภาคแรกครับ ที่ผมเห็นนะ สังเกตเห็นนะ หรืองานภาพไม่ได้ drop นะ อันนี้ยอมรับเลยงานภาพไม่ได้ drop นะถ้าใครมองว่างานภาพ drop อะมาคุยกับผมหน่อยเพราะว่าที่ผมสังเกตผมจ้องเลยนะผมจ้องดูเลยนะ ผมจ้องมองว่างานภาพมันโอเคขึ้นจากภาคแรกภาคแรกมันอาจจะมีดูบางฉากที่มันแบบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงี้บ้างอะคือแบบงานภาพจางสีจางอะไรบ้างคือแบบงานภาพเบาลงอะไรต่างแต่เจ้าแล้วภาคเนี้ยงานภาพโหดขึ้นโดยเฉพาะซีนแอคชั่น ซีนแอคชั่นระหว่างตัวของริมูรุกับราฟาเอลอะไอฮินาตะแหละ โอ้ว้าว ว้าวถึงแม้จะเป็นซีนสั้นๆกันเลยแต่ผมยอมรับว่าว้าวโอเคมากขึ้นเชิงด่านต่อสู้อะไรบางอย่างก็โอเคมากขึ้นงานภาพที่โอเคมากขึ้น นะผมโอเคมากขึ้นงาน art style โอเคมากขึ้น background โอเคมากขึ้นอะไรที่มันโอเคมากขึ้นในความคิดของผมนะต้องยอมรับเลยว่ามันโอเคมากขึ้นจริงๆนะครับผมมันโอเคมากขึ้นจริงๆโอเคจริงๆครับผมมันมีอะไรที่มันแบบดีมากขึ้นในความคิดของผมนะถึงแม้จะมีงานบางอย่างที่มันอาจจะเน้นที่ CG ที่มันมากไปหน่อยก็ตามแต่ต้องยอมรับว่า งานมันดีขึ้นในความคิดของผมดีขึ้นกว่าภาคแรกนะครับผมโอเคโอเคครับผมก็สู่ด้านของ sound ประกอบ Original Soundtrack ครับผมงานพากย์อันนี้ต้องยอมรับว่างานพากย์เรื่องนี้ยังทำได้โอเคเหมือนเดิมริมารุเทมเพสเอยหรือตัวของอะไรต่างๆก็พากย์ได้โอเคเหมือนเดิมนะครับผมพากย์ได้โอเคเหมือนเดิมส่วนเรื่องของเพลงเปิดไปปิดเพลงเปิดภาคนี้ผมชอบนะเพลงเปิดภาคนี้ร้องด้วยทูใช่ไหมก็ร้องเพลงปิดของสลามภาคแรกก็ร้องเพราะเหมือนเดิมส่วนเพลงปิดก็โอเคเพลงปิดโอเคเพลงเปิดผมชอบนะเพลงเปิดผมชอบเพลงปิดโอเคนะผมเพลงปิดโอเคไม่ได้ดีแต่มันก็สู้ภาคแรกไม่ได้เพลงปิดอะสู้ภาคแรกทั้งเพลงเปิด1เพลงเปิด2ไม่ได้เลยเพลงเปิดนี้มันเล้าใจไปหน่อยนะผมมันไอ้นี่ไปหน่อยมันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้กับเพลงเปิดไอเพลงปิด1กับ2อะส่วนด้านของเพลงเปิดอะผมชอบอันนี้เป็นอันดับ2อันดับ1ก็คือเพลงเปิด1นะผมเพลงเปิด1แล้วก็อันดับ2ก็เพลงเปิดภาค2 part 1อันนี้แล้วก็อันดับ3ก็เพลงเปิดภาคแรกก็ไอเพลงเปิด2นะครับผมให้ผมเรียงอันดับนะส่วนด้านของ sound ประกอบ sound ประกอบเรื่องนี้เป็น sound ประกอบแนวต่างโลกที่ยอมรับเลยว่า ทำได้โอเคเหมือนเดิมมันยก sound ประกอบมาจากภาคแรกมานะจะยอมรับมันก็ให้ผมพูดกันง่ายๆคือไปฟังการรีวิวภาคนั้นที่ผมพูดว่า ผมพูดกับ sound ประกอบเรื่องนี้เป็นไงแต่อันนี้ผมมาพูดในส่วนของภาค2 part 1ให้ฟังผมมองว่า sound ประกอบเรื่องนี้ยังโอเคเข้ากับโทนมันได้ดีเหมือนเดิมมันจะมีบาง sound ประกอบที่มันรู้สึกว่ามันจะดูดีขึ้นอย่างเช่น sound ประกอบที่มันแบบเป็นซีนเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรต่างๆซึ่งยอมรับว่า sound แบบนั้นทำได้โอเคเรื่องของการเล่น sound ประกอบเรื่องของแสงเรื่องของ sound ประกอบเอฟเฟกต์อะไรต่างๆยอมรับเลยว่ายังทำดีเหมือนเดิม sound ประกอบฉากซีรีส์ดาบยังโอเคเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องของ sound ประกอบนะ โอเคให้สรุปท่าของ sound ประกอบ Original Soundtrack ง่ายๆแล้วครับผมก็ โอเคยังดีเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเรามาสรุปคะแนนของเกิดใหม่นั้นทีเป็นสลามไปแล้วภาค2 part 1นะครับผมสลามเป็นแนวต่างโลก comedy แฟนตาซีที่ผมต้องยอมรับว่ามันมีจุดน่าสนใจที่ดีกว่าภาคแรกอย่างเห็นได้ชัดครับผมเรื่องราวการดำเนินเหตุการณ์สำคัญที่บทสรุปในภาคแรกก็ยังดูค้างคาที่เราจะต้องตามต่ออีก3เดือนข้างหน้าใน part 2ซึ่งมันค้างคาชิบหายตัวละครบางตัวละครถึงแม้ตัวละครใหม่อาจจะมีบางตัวละครที่มันดูปัญญาอ่อนหรือเหตุผลที่มาที่ไปอะไรก็ตามแต่ต้องยอมรับว่า story เรื่องนี้โอเคเรื่องความแรกแต่อาจจะมีจุดเสียด้วยว่าบางฉากบางตอนผมดูไม่เรื่องบางอย่างดูยืดเยื้อเกินไปแล้วก็มีความน่าเบื่อน่านิดหน่อยนะครับผมแต่ต้องยอมรับว่าสลามภาคนี้เป็นสลามที่เป็นตัวกระตุ้นที่ว่าการดำเนินเรื่องของสลามจะดีขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับผมที่ผมมองไว้นะ โอเคก็ให้สรุปด้านของคะแนนของเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามซะแล้วนะผมก็ให้คะแนนมากกว่าภาคแรกอยู่ที่หน่อยเพราะว่าภาคนี้มันยังมีบางอย่างที่มันเป็นจุดติที่ผมพูดไว้นะครับผมมันการดำเนินเรื่องผมมองว่าควรจะไปได้สุดมากกว่านี้นะครับผมก็ที่ผมจะให้ก็คือ 6.5 ครับ 6.5 นะครับผมจำไว้นะ 6.5 ครับผมก็คือง่ายๆคือผมให้มากกว่าภาคที่แล้ว 0.5 นะครับผมเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าให้ผมพูดกันนะมันยังมีเนื้อเรื่องบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจหรือมีบางอย่างที่มันตัดไปตัดมาหรือบางอย่างที่มันยืดเยื้อไปในความคิดผมซึ่งมันทำให้ความน่าเบื่อของมันมี ความน่าเบื่อของมันมีแต่ว่ามันมีน้อยกว่าภาคแรกแต่ต้องยอมรับว่ามันดูโอเคขึ้นกว่าภาคแรกอย่างเห็นได้ชัดต้องยอมรับเลยว่ามันโอเคขึ้นภาคแรกแล้วก็ที่จุดที่มันตัดบางอย่างก็คือด้านของ story character ที่มันตัดไปบาง character ยังไม่มีความสมเหตุสมผลอยู่บ้างในบาง character และบางตัวละครเลยส่วนด้านของ story ที่ผมพูดไปอ่ะก็ที่ผมพูดไปก็คือในเรื่อง12ตอนมันยังมีอะไรที่มันค้างคาหรือมันยังมีอะไรที่ผมไม่เข้าใจหรือการตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปที่ทำให้ผมดูบางตอนไม่เข้าใจจริงๆในความคิดของผมนะ ก็ให้สรุปง่ายๆนะผม 6.5 เต็ม 10 ถามว่าเหมาะสมไหมกับสลามนะครับผมก็เหมาะสมนะผมแล้วก็ขอภาวนาให้ภาคหน้า เนี่ยซีซั่น2 part 2เนี่ยคะแนนก็ขอให้เท่าเดิมเพิ่มได้ก็ดีแต่อย่าลดนะผมเพราะว่าถ้ามันลดปุ๊บมันจะ drop ลงจากภาคแรกนะครับผมจะยอมรับตรงว่าขอให้มันดีกว่านี้นะสลามภาค2ใน part 2เนี่ยในอีก3เดือนข้างหน้าครับผมขอให้มันดีกว่านี้นะ 6.5 เต็ม 10 เหมาะสมครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวในกับรายการดูในภาคต่อนะครับผมก็พบกันใหม่ใน episode หน้ากับรายการดูในภาคต่อนะครับผมก็ชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ